ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย ตุปุตุปิ เดี๋ยว ดอกใหญ่สวยงามจากจุดนี้ อ้ายหรั่งกัน แต่แม่นเจ้า อันนี้คือเนาะอ้าย ตื่นเต้นหลายหลายหลาย <laughs> พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ทิพย์พาทุกคนมาเก็บเห็ดที่ป่าต่างเมือง เช่นเก่าเช่นเดิมเลยจ้าพี่น้อง พ้อไว้เนาะ จีน้อยๆ ของอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ ไปไปไป
ไป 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 ไป
จะเจอบ่เห็ด เห็ดมันปูจ้ามื้อนี้
Let's go.
มาเลย มาจ้ะทุกคน ประเดิมให้จ้ะพี่น้องจ้ะ กลุ่มแรกนะจ๊ะ เปิด อ้ายหรั่งเอิ้นพี่น้องเอ้ย ยูฮู ยูฮู ประเดิม ประเดิมกลุ่มแรกมีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย ตุปุตุปิ เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะมาตัดขาทีหลังจ้ะ นี่บ่เอาเด้อจ้ะ เป็นเชื้อรา นี่ มาเอาตรงนี้ ใจเย็นๆ อ้าย ใจเย็นๆ อู้ ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นอีก พุ้น ตะปุตะปิพี่น้อง ตะมุตะมิจ้ะ เปีย เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำทิพย์บ่จ้า ตะมุตะมิ นี่ อ้ายหรั่งพ้อดงเห็ดพี่น้องเอ้ย ฮ้องให้ไปเอาทางพุ้นพี่น้อง ฮ้องใส่สิหลายจ้ะ ทุกคนเบิ่งจ้ะ อ้ายหรั่งบอกว่าบักหลายหนึ่งพี่น้อง เห็ดไอ้มันปูจ้ะ นี่ ตรงนี้เอาบ่ อุ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง มันนั่นเฒ่าจ้ะ เพราะว่าที่มาป่าต่างเมืองจ้ะ มันน่ะค้างหนึ่งคืน เดี๋ยวมันจะเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ ป้าไปเอาอันเห็ดมันปูนำอ้ายหรั่งจ้ะพี่น้องจ้า ยังทันได้ฮอดหม่องอ้ายหรั่งอยู่ดอก นี่ ข้อยเห็นตะมุตะมิ มึง นี่ได้อยู่เด้อนี่ อันนั้นทรงแบบถืกโตอีหยังบ่กินพี่น้อง มันเป็นทรงแบบเน่าๆ ว้า พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง ไป พุ้น เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่ พี่ อันนั้นทรงเฒ่าแล้ว แต่ว่าอันนี้คือสิได้อยู่จ้านี่ ดอกนี่ ได้อยู่จ้านี่ ไป ไปต่อจ้าพี่น้องจ้า อ้ายหรั่งเอิ้นแล้วเอิ้นอีกอยู่พี่น้อง ไป ไป นี่ก็มางามจ้ะพี่น้องมึง เฮ้ย ขา ปู ขา ไป จ้ะพี่น้องมาเบิ่งทีมนี้จ้ะ ตุปุอยู่แถวทีมเนี่ย มาค่ะทุกคน ต่อทีมนี้ เปิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตัดขายากดอกพี่น้อง เพราะว่ามันต้องโกยเอา มันอยู่ติดกันจ้ะ ย่อ เสื้อมันติดกัน อ่ะ พี่อีก ขามันอยู่ติดกัน ต้องเอาจังซี่เลย โกยเอาเลยพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้เอา ไป ปิดเสื้อไว้ก่อน ไปจ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง ไปต่อกลุ่มพุ้น ต่อกลุ่มนี้จ้ะพี่น้อง มันขึ้นกระจายเด้อ อัน พาดพี่น้อง ขาเห็ด เบิ่งขาเห็ดอันนี้ เดี๋ยว <laughs> พี่น้อง มีทั้งเห็ดผึ้งหวาน มีทั้งเห็ดมันปูเด้อจ้าป่านี่ หลายคักพี่น้องเอ้ย ทั้งมันปู ทั้งผึ้งหวานจ้า อ้ายหรั่งพ้อหม่องพุ้นอีกพี่น้อง เอ้ย อันนี้ต้องงาม แต่ว่าอันมันปูมาซ้าแม่ปีนี้พี่น้อง อากาศมันเป็นจั่งใด ผึ้งหวานมาก่อน ปีที่แล้วอันมันปูมาเร็ว ปีที่แล้วมันปูมาเร็ว ปีนี้มาช้าพี่น้องเอ้ย นี่ ขาบักใหญ่ ไปต่อหม่องพุ้นจ้ะ อ้ายหรั่งว่าหม่องพุ้น ไป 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 พาไปจ้ะ นี่ ใส่ละ ใส่ละอ้าย แล้วซี้มาทางพี้ละพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ บ่หลายพี่น้อง เนี่ย มันขึ้นมาแบบยอมๆ แยมๆ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า เบิ่ง โอ้ ถาด ตัดเอาโลดพี่น้อง เอ้า อยู่นำกันเป็นจุ่ม ไป พี่น้องเบิ่ง ได้หลายอยู่เด้อจ้า เบิ่ง ไป ไปต่อจ้าพี่น้องจ้า จ้า อ้ายหรั่งว่ากลุ่มหนึ่งอยู่หม่องนี้จ้าพี่น้องจ้า ปาด งามอยู่เด้อกลุ่มนี่ อย่างใหญ่จ้ะ อย่างสวย ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ย สวยแท้เนี่ย ทีมนี้อย่างสวยจ้า โอ้ย ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง ดอกใหญ่สวยงามจากจุดนี้ ปีนี้สภาพอากาศมันเปลี่ยน มันปูมาช้า ป่ายังแห้งๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ สภาพป่า ป่ากะบ่เปียกคืออันปีที่แล้วแหมพี่น้อง มาต่อทีมนี้ซะมางามแท้พี่น้อง ทีมนี้ ไม่ได้ตัดขายุ่งยาก มื้อนี้พาอันตะลอนทัวร์ไป 10 กว่าป่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ รับรองว่าเจอความอลังการแน่นอน ถ้ามันป่านี่ออกป่าอื่นก็ออกคือกันจ้ะ ป่าที่ทิพย์เคยไปเนาะ ไปต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้ายหรั่งเอิ้นไปเอาทีมพุ้นจ้า แล้วหาล้อไว้ถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย สิใหญ่ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข่อยเห็นแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ้นเด้อนี่ มันบ่ยอมใหญ่แหมพี่น้อง สาปล่อยไว้ว่าจักอาทิตย์หนึ่งจังมาเอาว่าซั่น ส่ำเก้าดอก <laughs> ข่อยละงึดหลาย สุดใหญ่มันละมั้งนี่ ลุยมันโลดละพี่น้อง รอตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเด้อนี่ ว่าให้มันใหญ่ว่าซั่น มันได้สุดใหญ่มันส่ำนี่ละมั้ง หันแม่น มันบ่ยอมใหญ่พี่น้องเอ้ย เก็บมันโลดละ มันบ่ใหญ่เนาะ <laughs> รอให้มันใหญ่แล้วมันบ่ใหญ่เด้ สิสุดใหญ่มันตัว อาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์แหละเว้ย ไป พุ้นน่ะ บักหลางเด้พี่น้อง มันบ่ยอมใหญ่ <laughs> ข้อยก็จะสิว่าจังใด๋ ก็ถามมา 2 อาทิตย์แล้วเด้อนี่ <laughs> เบิ่ง เอาเปาะเอาแปะแบบน้อยๆ แหม มันบ่ใหญ่แหม 2 อาทิตย์ ตาเงิดบ่พี่น้อง เห็ดไม่ยอมโต มันเป็นสายพันธุ์น้อย ก็น้อยคักโพด ไปไปพี่น้อง ไป ไปต่อจ้ะ ไปหาเลือกเอาอันใหญ่ๆ พ้อบ่อ้าย เอา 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 อุ้ย <laughs> ต่อตัวนี้จ้ะพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ดอกมันสิแตกจ้ะ ยูฮู จ้ะ งามงามดอก ไป ไปต่อ อ้ายหรั่งเอิ้นแล้วจ้ะพี่น้อง พุ้น หลายบ่ พี่น้องทีมนั่นแหม ไป เก็บเอาตรงนี้ก่อนเด้อจ้ะ นิดนึง พอได้อยู่นี่ Stora เหรอ โอ้ อ้ายว่า ดอกใหญ่พุ้นน่ะ เป็นกลุ่มใหญ่พี่น้อง ไปไปไป ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง เห็ดอิหยังล่ะเนี่ย
Där har du en Karl Johan också. Där.
Ja, ja, ja. โอเค
Sen bakom det trädet.
โอเค อ้ายหรั่งกัน แต่แม่นเจ้า อันนี้คือเนาะอ้าย ตื่นเต้นหลายหลายหลาย <laughs> พี่น้องเอ้ย ย่างเลาะหาเห็ดถ่าพี่น้องเอ้ย มักแนวนั้นแต่เรา ขึ้นเป็นสั้นๆ พี่น้องเอ้ย มันเป็นสั้นๆ แบบว่า ขี่กันอยู่ไหม เพีย สิเลือกดอกเอาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันขี่กันอยู่ขาน่ะ ก็เลยต้องเอาหยุมเอาเลย เนี่ย เห็ดเขาขึ้นแบบว่าขี่กันอยู่ไหมพี่น้อง เอาเลย ได้เอาเลย เอามันโลด เลือกดอกน้อยดอกใหญ่ ไป เอาซ้ำนี่ละทีมนี่พี่น้อง ไป ไปต่อ ไปต่อทีมพุ้นจ้ะ ทีมพุ้นแฮงงาม อ้ายหรั่งว่า ดอกบักงามหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ดอกบักใหญ่ Ja. Mycket เหรอ อ้ายหรั่งว่าหลายหลายตรงพุ้นพี่น้อง มาเอา มาต่อจุดนี้จ้ะ จุดนี้ อันนี้มัน มองพี่น้องเอ้ย งามค่ะจ้ะ พี้อีก พุ้นอีก ข้ามไปเด้อจ้านี่ ส่ำเม็ดข้าวโพดนึงอันนี้ มาเอาพี้ ปะ ไปต่อนำไอ้หรั่งจ้ะพี่น้อง พุ้น แล้วว่าบักหลายว่าซั่น ต่อตัวนี้จ้า ทั้งผึ้งหวานทั้งมันปูเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย ที่มาป่าต่างเมืองมันนั่น มันเฒ่า อันนี้งามปานดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ขาตันๆ กินเลย อิหยังละอ้าย โอ้ย แต่แม่นเพิ่นตื่นเต้นเนาะ <laughs> ไอ้หรั่งเฮ็ดคลิปเลี้ยวให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้องจ้า สามารถรับชมได้ในอันแฟนเพจของทิพย์นะจ๊ะเนาะ หรั่งพาไป ไผบ่ทันได้ไปติดตามก็ติดตามได้จ้าพี่น้องจ้า จากไอ้ยูทูบนะจ๊ะเนาะ ไปต่อจ้าพี่น้อง มาต่อตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง เห็นบ่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ มันขาพี่น้อง แต่แม่นหลงเอามีดถิ่มใส่ดอกพี่น้อง ค่อยนะ โอ้ย พี่น้อง <laughs> นี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ขาบักใหญ่ เก็บจังซี่เลยเด้อจ้ะ เนี่ย ยังงาม มีดเสียพี่น้องสิเด่นนำหามีดได้บัด หลงวางใส่เนาะ วางใส่จุดเมื่อกี้แล้วพี่น้อง หรือเหี่ยตอนใดวะ เพีย ดอก ป๊าด ดอกเดียวได้นี่พี่น้องมึง แต่ว่างามคัก นี่จ้ะ พี่น้องจ้ะ
คุณที่รับชมครับ